ต้อนรับปุยฝ้ายสวัสดี
เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นางสวยขึ้นไหมล่ะที่มันเคยเอามาบอกเฮ้ยพี่มดมันมีครีมตัวหนึ่งที่ทาก่อนนอน
อืม
ให้แบบเหมือน sleeping mask แล้วมันดีขึ้นมาตื่นมา
คือต้องบอกว่าฝ้ายเป็นคนขี้เกียจทุกอย่าง
เออ
อืม
เห็นเห็นบางคนเห็นคิดว่าอู้ต้องดูแลตัวเองเยอะมากแน่ๆเลยจริงๆเป็นคนขี้เกียจไอ้ประเภทแบบว่าครีมสักสี่ซ่าห้าตัวทาอันนี้เสร็จแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่เอาพี่ทุกวันนี้ไปอาบน้ำก็เก่งแล้ว
มันไม่เอา
เออ
เป็น
ไม่ชอบดูแลตัวเอง
เป็นชะนีที่ไม่ดูแลตัวเองอ่ะ
เออ
ใช่
ง่ายๆไงลุย
แต่ทีนี้เนี่ยก็ด้วยความโชคดีฝ้ายรู้จักกับเจ้าของแบรนด์ แกก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีตัวใหม่สูตรใหม่เอาไปทาดูเชื่อพี่แล้วก็อ้าวลองลองดูก็ได้เพราะมันตัวเดียวจบเราก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับเรา
ๆค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทาไปเรื่อยแกก็บอกว่าทาหนาๆเลยตอนกลางคืนเป็น sleeping mask นะ
อืม
ฝ้ายทาไปคือปกติฝ้ายเป็นคนแพ้ง่ายแต่กลายเป็นว่าทาตัวนี้เราไม่แพ้แฮะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่ไม่แพ้ค่ะตัวเนี้ย
อ๋อ
ไม่แพ้แล้วพอทามาเรารู้สึกคืนแรกที่ใช้
อืม
ค่ะ
ไม่ได้เวอร์แต่ว่าตื่นมาแล้วหน้ามันนุ่ม
อืม
มันชุ่มชื้นขึ้นและเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันเครื่องสำอางมันติดทน
อ๋อเห
อืม
ค่ะ
รอตัวเนี้ย
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วมันเหมือนว่าเขาไปฟื้นฟูทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาผดผื่นคันหรือฝ้ากระริ้วรอยต่างๆเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวมันแข็งแรงขึ้นมันเกิดเรื่องเหล่านี้ได้ยาก
ค่ะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันปลอดภัยทาแล้วเราไม่แพ้ชอบแล้วก็ทาตัวเดียวบางคนเขาก็บอกว่าทาแต่ก่อนนอนใช่ไหมเฮ้ย
เช้าเย็นเลย
day night เลยค่ะเป็น
อืม
sleeping mask ไปเลยค่ะเพราะว่าจริงๆตัวนี้มันสามารถทารอบดวงตาได้หนูก็เป็น eye cream ด้วยเป็นทาคอทาอกทาทาหมดเลย
ตรงนี้ความเปลี่ยนแปลงคือเมื่อก่อนหน้าไอ้ฝ้ายอ่ะ
เป็นผดด้วย
เป็นผด แล้วก็แบบไม่แป้งอ่ะทาเข้าไปแล้วมัน
อืม
ไม่มันมันมัน
ลอย
ค่ะ
มันไม่ติดเลยแล้วก็หน้าคล้อยหน้าไฟคล้อยแล้วมันจะมี
อืม
อย่างเงี้ย
ไฟจะมีรอยแดงๆเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นสิว
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็ทิ้งรอยเอาไว้ซึ่งตัวเนี้ยไฟใช้แล้วไฟรู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆนะแล้วมันมีตัวนางเอกนะส
อืม
อืม
เต็ม